Sheep Simulator แบเอ้ย ไม่นั่นแพะ ชิบหาย มันก็ถูกแล้วนี่หว่า หรือกูเข้าใจอะไรผิดวะ ช่างหัวมันนะครับ วันนี้ผมมีคำถามจะมาถามคุณผู้ชมเว้ยทำไมผมถึงเป็นคนที่ชอบโกหก เพราะฉันคือเด็กเลี้ยงแกะยังไงล่ะ โอเคไหมฮะ กรุณา delete มุกที่ผมเล่นตะกี้ออกไปจากสมองคุณด้วยแล้วกัน ขออภัยนะครับ Hey guys it's me เด็กเลี้ยงแกะ gaming ในวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเลี้ยงแกะกันเว้ย ตอนแรกที่ผมได้ยินชื่อเกมนี้เนี่ย ผมเกือบจะกดปิดโดยที่ไม่สนใจใยดีแล้ว คือแบบจะมีใครอยากจะมานั่งเลี้ยงแกะในเกมวะ คุณอยากจะเป็นคนเลี้ยงแกะเหรอ คุณอยากจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะในเกมนี่เหรอ คุณอยากจะเป็นคนที่โกหกคนอื่นเพื่อเอาตัวรอดล้อเล่น อีกละมุกนี้อีกละ เอาเป็นว่าตอนแรกนั้นผมไม่สนใจเกมนี้เลยดีกว่า แต่ผมไปดู gameplay มาคุณผู้ชม น่าสนุกมาก พูดไปเดี๋ยวกลัวคุณไม่เชื่อนะครับ นี่เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยคุณผู้ชม เรานะครับจะพาแกะน้อยของเราไปกินหญ้าเว้ย นี่เป็นไง so funny guys very funny oh my god นี่อะไรวะ เป็นนมเหรอคุณผู้ชม เหมือนเราได้นมมาด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย no แกเป็นตัวอะไร stop หมาจิ้งจอกออกไปเดี๋ยวนี้ นี่แหละคุณผู้ชมอันนี้เป็นความมันเลยนะครับ ที่เรานั้นจะต้องเล่นเว้ย คือมันมีศัตรูคุณผู้ชม มันมีหมาป่ากับหมาจิ้งจอก ที่คอยจ้องจะแดกแกะคุณ นั่นเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับ และเราไม่ควรที่จะให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เอาละมานี่ กด E เพื่อเป็นการมิวอืมแป๊บหนึ่งนะ สร้างเงินก่อนคุณผู้ชมสร้างเงินก่อน คล้ายๆกับเหมือนเราเล่น Bee Swarm ครับ แต่เพียงแค่มันจะมีตัวหมาป่ามาจ้องที่จะแดกลูกแกะเราอะไรประมาณนี้ ผมว่าได้เวลาแล้วที่เรานั้นจะไปหาลูกแกะตัวใหม่คุณผู้ชม กด E เอาแกะเทพๆไหมฉัน Oh my god basic sheep กากสุดเลยนี่หว่า Yeah guys don't care I don't care คุณผู้ชม เอาล่ะ ไปหาหญ้ากิน เดี๋ยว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 มึงจะไปหาหญ้ากินตรงนั้นทำไมวะ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ แกหยุดเดี๋ยวนี้ ดูดิ ไอหมาจิ้งจอกพวกนี้ มันจ้องจะแดกแกะกูเว้ย เฮ้ยผมอยากรู้ ถ้าสมมติว่าแกะของเรามันโดนแดกเนี่ย มันจะเป็นยังไงวะ พร้อมหรือยังเด็กๆ พร้อมที่จะเป็นอาหารเที่ยง ให้กับสุนัขจิ้งจอกหรือยัง เร็ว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 กัดมันกัดมัน กิน งำกินงำโอ้ตาย เฮ้ยตายเลยเหรอวะ แกนะแกหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยมันตายเลยเหรอ เอาไม่ตายคุณผู้ชม จู่ๆฟื้นกลับมานะครับ Heroes Never Die เฉยเลยว่ะโหอะไรวะไม่มันเลย กูนึกว่าจะกลายเป็นอาหารเที่ยงของสุนัขจิ้งจอกไปซะแล้ว ไม่ epic เลยคุณผู้ชม Oh my god guys look at that นี่มันหมาจิ้งจอกไฟ guys โห เกมนี้มีบอสด้วยเว้ย เอาล่ะ ผมไล่ตบมันอยู่คุณผู้ชม ถ้าเกิดมันตายแล้วเราน่าจะแบบได้เงินเยอะมาก อือหือได้เงินได้เงินได้เงิน เอ๊ะ เอ๊ะโคตรน้อยเลยนี่หว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเติมเงินกันบ้างนะครับ ตะกี้นี้ผมเติมไปแล้วแค่นิดนึง ก็คือซื้อไอใส่สัตว์เพิ่ม สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ Infinite Grass Capacity เพิ่ม Lucky ไปนิดนึง แล้วก็ทำให้เรานั้นสามารถวิ่งได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม แต่สิ่งที่ผมตามหาจริงๆอ่ะก็คือคูณสองหญ้าอยู่ไหน คูณสองโกอยู่ไหน คูณสองมิ้วอยู่ไหน ปรากฏว่ามันไม่มีเว้ย ผมก็เลยมาดูตรงบูธตรงนี้ ก็เลยลองซื้อบูธไปดูนะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้ แถมใช้ก็ไม่ได้ด้วย บางอย่างมันต้องแบบลากมาหาตัวแกะของเราอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยแล้วก็บูธบางอย่าง แปดสิบ วิ Are you kidding me นี่คือสิ่งที่ผมเสียเงินไปเกือบ ห้าร้อย Robux นะครับ เพิ่ม strength เนี่ย สองร้อยสิบ วิ ผมนึกว่าแบบจะใช้ทีครึ่งชั่วโมง นี่ไม่ใช่นะครับ แป๊บเดียวหมด สายเติมเงินอย่างคชาไม่ถูกใจสิ่งนี้ เอาละ เราฟักแกะมาเพิ่ม เอาแกะดีๆหน่อยสิ ซื้อ lucky มาแล้วนะเว้ย Candy Sheep พลังโจมตีหก จริงๆมันไม่ใช่พลังโจมตี อัตราการเก็บหญ้านะครับหกถามว่าน้อยไหมโคตรน้อยเลยชิบหายเลย เอาละเราจะทำการซื้อ Exclusive Egg ดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่าไปถอดแบบมาจาก Pet Simulator มาเลยคุณผู้ชม ซื้อเลย หกร้อยเก้าสิบเก้า ตีเป็นเจ็ดร้อยเหอะอย่างเงี้ย ไหนดูดิ มันเป็นแพะคุณผู้ชม Ghost Goat Wow this is very epic อัตราการเก็บหญ้า สามพัน เอาละไหนดูดิ ได้หญ้ามาเยอะมาก
Wow.
เฮ้ยโคตรแจ่มได้หญ้ามาเยอะมากคุณผู้ชมไอ้ไปเดี๋ยวนี้ เจ้าหมาจิ้งจอก แกไม่มีสิทธิ์มากินแกะของฉันนะครับ มีเลือดสองร้อยเนี่ย อย่างนี้สบายเลยดิสบายเลย ผมอยากจะรู้นะครับว่าเราจะไปอัพอาวุธของเราได้ที่ไหน Go to weapon shop ไหนเหรอ Purchase bomb เฮ้ย ไหนว่า weapon shop มันอยู่ตรงไหนอะนี่ไง weapon shop อื้อหือตากู <laughs> แม่งมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เฮ้ย สามารถเดินเข้าไปซื้ออาวุธได้เว้ย อันนี้ bomb นะครับพันหกซื้อเลย
อืม
นี่เป็นระเบิดคุณผู้ชม เราจะสามารถซื้อน่องไก่ก็ได้นะครับ ในราคาหมื่นหกนี่อะไรเสาไฟฟ้าในราคาสี่หมื่นปล่อยให้แกะของเราไปกินหญ้าก่อน นี่ไปกินหญ้า มึงกินตรงนี้ดิเฮ้ย มันเดินไปไกลเนี่ย forest คูณหนึ่งมันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้อัปเดต มันอัปเดต เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ปาระเบิดได้ใช่ไหมปาระเบิดปาระเบิด คือมันปาระเบิดใส่ตีนตัวเองคุณผู้ชม คือเราไม่สามารถโยนใส่มันได้นะครับ คือมันปาใส่ตีนตัวเอง ดูดิ หรือว่ามันต้องแบบ โอ้โห โอเค มันต้องเล็งไปไกลๆหน่อย ขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณมาก ต้องแหงนหน้าแล้วก็ปา เนี่ย อย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันถึงจะแบบเล็งไปไกลๆได้ ไม่อยากจะอวดนะครับ แต่ผมสามารถ unlock ได้หลาย world มากๆ จากการที่ผมนั้นเติมซื้อตัวละครแค่ตัวเดียวนะ โห ป่าดงดิบนี่ นี่ผมสามารถทะลุไปถึงตรงนี้ได้แล้วเหรอ Amazing ว่ะ อันต่อไปสองล้านหกโอเค อันนี้ลำบากเลย ว้าว ทำเป็นเล่นไปแถวนี้เจ้าถิ่นเถื่อนเว้ย ระเบิดน่าจะใช้ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ ดูดิ ยายายา หยุดเดี๋ยวนี้ รู้สึกฟิลนี่มันจะคูณให้เราประมาณ หนึ่งจุดหก หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับแต่กี้มันมีตัวเลขขึ้นอยู่เว้ย โอ้ yeah great man เกมนี้หลอกแดกเงินกูอีกแล้ว มันมี golden sheep egg ด้วยเว้ย คุณผู้ชม ไข่สีทองนะครับ เก้าสิบเก้า Robux แล้วกูก็ได้แบบตัวกากสุดมาเลย Are you serious เอาใหม่นะ เอาใหม่ เหมือนผมได้ตัวซ้ำมาทั้งคู่เลยนะครับ สิ่งที่แปลกใหม่เคยไหม มีหนำหนามโผล่มาจากด้านหลัง เนี่ย อันนี้คือแบบแปลกใหม่นะ แปลกใหม่สุดๆ guys สุดยอดไปเลยเว้ย สุดยอด <laughs> สุดยอดมากๆ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะทำการลองอัปเกรดครับผม เออแกะของผมดู ผมจะอัปเกรดตัวนี้ อืม ใช้ สิบแปด นะครับ ในการอัปเกรด โอ้ ใช้โกในการอัปเกรด เยี่ยม อัปเกรดเลเวลแล้ว เนี่ย มันก็จะเป็นเลเวลหนึ่งใช่ไหม เป็นเลเวลสอง มันก็จะแบบเถื่อนมากขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ เหมือนเกมนี้หลักๆเลยก็คือเน้นให้เรานะครับ ใช้ทองในการอัปเกรดพวกแกะของเราเว้ย สกายคูณ หนึ่งจุดหก เห็นไหม ผมบอกแล้วที่นี่มันคูณ หนึ่งจุดหก ตอนนี้ผมมีดินสอนะครับ ที่เรียกได้ว่าสามารถใช้ในการขีดหน้าเจ้าพวกนี้ damage มัน เก้าสิบ ไง one shot ได้สบายมาก เนี่ย ชิวๆแล้ว ชิวๆแล้วอย่างงี้ กูเก็บแบบทองชิวๆเลย ไหนบอกชิวๆไงทำไมแกะกูตายวะ เดี๋ยวมันมีการแบบโจมตีแกะกูระยะไกลเหรอดูดิ มันมีการตายด้วย เฮ้ย ตัว ghost ผมจะตาย Are you kidding me dude นี่ผมปล่อยมาได้ยังไงวะเนี่ย ประสบที่สุด แกะกูเกือบตาย นี่แหละเป็นโอกาสเด็ดที่ผมนั้นจะได้ใช้ boost อืม เป็นยังไงล่ะ เพิ่ม strength เข้าไปนะครับ ถ้าเราจะใช้เกราะเว้ย เราต้องลากใส่ตัวพวกแบบ เอ่อ แกะพวกนี้ นี่เปิดเกราะแล้ว เปิดเกราะแล้ว ไม่มีตัวไหนสามารถตี ghost ghost ของผมได้ ถือว่าใช้ได้อยู่ เราวิ่งเร็วล่ะ แปดสิบ วิ โอ้โห วิ่งโคตรเร็วเลยว่ะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ บวกหญ้าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าหมอนี่เป็นตัวแบกกูเลย จริงๆ คือพอเราก็ผมมานั่งมอง stat เว้ย <laughs> แล้วเราก็จะ realize อะไรบางอย่างว่าทำไมแกะกูมันกระจอกจังวะสำหรับคนที่เติมอ่ะคุณผู้ชม ผมแนะนำเลยนะ คุณเติมแค่ซื้อแบบ Exclusive Egg อ่ะ แค่นี้อ่ะคือแบบมันเห็นผลทันทีอ่ะคุณผู้ชม คุณนึกออกไหม มันทำให้เราแบบไม่อยากจะมานั่งอัปเกรดแกะของเราแล้วอะแต่มันอยากจะทำให้เราแบบซื้อแกะเทพๆพวกนี้ไปเลยอะเพราะว่าแค่แบบเราซื้อมาแค่ตัวเดียวมันก็แบกทั้งเกมแล้วไง นี่กูซื้ออีกฟองเลย อ่ะ ซื้อมาปุ๊บ ไม่มีแอนิเมชันอีก กูได้ตัวกากสุดมาเลยนะครับ ดีใจมาก I'm so happy guys อยากได้ตัว สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เอาตัว สองเปอร์เซ็นต์ มาให้เราเถอะนะ เรามี lucky ด้วย สองเปอร์เซ็นต์ please ว้าว ได้มาจริงด้วยว่ะ พลังโจมตี เก้าพัน เย็ดแค่ เก้าพัน แล้วคุณมาดูแบบตัวที่เราต้องมาเปิดสุ่มเนี่ย หก สิบเจ็ด หก สาม คือต่างชั้นกันสุดๆเลยว่ะ เนี่ย ผมนั่งแค่แป๊บเดียวอะดูดิ เก็บหญ้าได้เป็นล้านแล้ว นั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่าผมสามารถไปที่อื่นได้แล้วไง ไปที่อื่นเลย Amazing กด E เฮ้ย ว้าไปที่อื่นเลยเหรอ ว้าว What the นั่นตัวอะไรนั่นน่ะ เลือดหมื่นสอง กูจะเอาคนเดียวลงไหวไหมวะ เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นใจเย็น เลือดมันเยอะมากคุณผู้ชม แต่ยังดีที่ผมมันมีดินสอไง แล้วผมก็ใส่เกราะนะครับ ให้กับตัวที่มันเทพๆเอ้ย stop dude stop หยุด อย่าทำแบบนี้ แต่เลือดมันลดเร็วอยู่นะ ผมว่าผมโซโล่ได้อยู่ โอเค ไม่น่าไหวแล้ว ผมคิดว่าแกะกูตาย <laughs> กูว่าแกะกูตายแน่นอน แต่ผมได้เงินเยอะมาก แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ไหวละ แถมมันมีค่าเงินแบบใหม่ครับคุณผู้ชม เป็นนมแบบสีสีเขียว สีเขียวพี่มึงสีฟ้า ไอ้นมสีฟ้าตรงนี้นะครับ มันน่าจะใช้ในการเปิดไข่รูปแบบใหม่ ใช่ตรงนี้ แล้วก็ซื้ออาวุธรูปแบบใหม่ ผมไปเห็นมาละ มันมีอาวุธบางอย่างต้องใช้นมสีฟ้านะครับ ในการ จะเรียกว่านมแพะได้ไหม เพราะว่ามันเป็นรูปแพะ ใช่ เป็นนมแพะ นมแพะกับนมแกะ อันไหนหายากกว่ากันวะ นมแพะหายากกว่าในชีวิตจริง เปิดแล้วนะ ฉันจะได้แพะ เออ ฟุตบอลโกด ฟุตบอลเลยเหรอวะ ยี่สิบสี่ Are you joking me ยี่สิบสี่ ไม่ No ประ โอ้คลิปโกด common ด้วยนะ ไม่อยากได้ common วู้เซนไซโกดดู line up กูคุณผู้ชม คือแบบมันจะมีตัวเทพแค่สามตัวที่แบบว่าพลังมันนำโด่งเลย ส่วนที่เหลือแบบ trash เนี่ย นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเห็นแล้วแม่งปวดใจชิบหาย เอาล่ะคุณผู้ชม ก็ขอทิ้งเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ลองมาเล่นดูสนุกดี ถ้าเกิดคุณอยากเทพนะครับ ทำเหมือนผม เติมซื้อตัวเทพๆไปเลย เอาแค่แบบ เนี่ย ไอ้ไข่ฟองเนี่ยฟองเดียว รับรองเอาอยู่เลย